ใส่พยมลมตาล ขึ้นสำเนียงบ่หวาน พระคุณท่านอย่าเฝ้านาย เสียงนี้แม่ล้านสาย ของคุณยายแต่เขาเล่าย่องของละมุนขนิงหาแต่ว่าวุ่น ย้อนความคุณมาทับนอนตกอับประทมสวง ย้อนห่วงน้ำอ้วนเนื้อ ว่าทำเสียจนเกี้ยงเสียงประโคมแฟนจม โอ้ยมันบ่แมนดอกใจผม หลานบ่เคยเลือนดื้อคือเอาแต่เล่ามา เยี่ยมยังนอนอยู่ล่ะแรงไงใจเหงา คว้าสาวบ่มีซ้อน บ่อนเมือนบ่ทันเปื่อน อายุเพียนเพียงตั้งบังน้ำคำยืน โตบ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่ทองก้อยคอยห่างให้บางมี บ่มีเงินเพิ่นว่ากี่เบิดเสน่ห์ความหักเคยอกหักย้อนยิงลวง หลอกคมลมลิน ต่างกะยินยอมด้วยถวยชีวาตั้งต่อ หักกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดือน เขาเอาเงินหนอหมื่นลอ ไปนำจอยปล่อยพี่ชาย ให้นอนลา เป็นยังไงล่ะสุนทรเอ้ย การที่เจ้าไปหาเยี่ยมเยียนไฟฟ้าประชานาราช เขาอยู่เย็นเป็นสุขกันดีบ่ละลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ สุนทรกับอมาตย์ไทยคุณออกไปเยี่ยมยามไปฝากประชานาราชก็อยู่เย็นเป็นสุขดีอยู่ดอกพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่ทั้งสาม มาก็ดีดีแล้วแต่ฟังคำพ่อแม่ที่กล่าวโอรสลาดทันเท้าแต่ฟังข้อแม่สิจา พ่อกับแม่เปรียบดังไม้อยู่ไกลฟังว่างกระแส จากวันเดือนปีใดสิโคนลงทลายลม พ่อกับแม่คิดว่า แม่คิดเนย แม่คิดว่าอยากให้เจ้ามีคู่ข้องเนลูกว่าจังไหนล่ะ
มีคู่ข้อง
เอาลูกเอาเมียน่ะ
ลูกเอาเมีย ขอด่าเชะพะยะค่ะ
เดชะ
โอเดชะ
องค์ไส้ก็ได้
แม่กินคิดว่า แม่กินคงสิบ่อยากได้เมียดอกพะยะค่ะ
เอาองค์ชายเป็นหยังคือว่าอยากได้เมีย
เจ้าเสี่ยวอย่างละลูก
มอมทันเสียวผัวพะยะค่ะ
ว้าย องค์ชายสิมาเอาผัวจังไหนเพคะ
มันเป็นหยังล่ะ
แต่นี่กี่กับเหล็กอะญาติกันแตกสวดๆอยู่อย่าเอาต่อเพคะเอาเมียจ้ะเพคะ
กิรศักดิ์ว่าจังไหนล่ะลูก
เอาว่าได้บ่
กิรศักดิ์กับพระท่านอยากใด
เอาผัวบ่
ก็เหลือตั้งแต่เจ้าเท่านั้นเดสุนทร เจ้าน่ะเป็นปีศาจใหญ่โม เจ้านะอายุครบ20พรรษาพอดีแล้ว พ่อว่าสมควรที่จะเอาลูกเอาเมีย มีลูกมีเมียแล้วได้ลูก
เหตุจังใดเนาะเสด็จพ่อเสด็จแม่ สุนทรก็บ่เคยไปเล่นแซ่เล่นสาวจากเทียเนาะพระเจ้ากา
บอกเคยนะเจ้าก็ต้องเคยหรอกเพราะว่าต่อไปอนาคต เจ้าน่ะจะได้ขึ้นปกครองราชย์แทนพ่อกับแม่ได้โลก
สุนทรเท้า ใครว่าจะ เว้าต่อพ่อ ใครข้าวขอคดีเรื่องที่พ่อถาม พ่อผมเอ๋ย ผมบ่เคยไป เล่นสาวทางใดดอกจากเธอ
เคยเล่นสาวจากเธอ
เรื่องมีลูกมีเมีย แต่บางวันก็อยากได้ เอามาซ่อนดอกผมสอง จากสิเว้าต่อน้อง นางนาดสาวใด แต่เกิดมาบอกให้ไปเกี่ยวสาวนอเจ้าเว้า เอาไผ่นอนอเจ้าพอเห็นดีผู้ใดแน่ ย่านบ่ถือใจพ่อย่านบ่ถือใจแม่สาวใดนอจังสิสมนอแก่นเท้า
เคยเล่นสาว
หาเบิ่ง
มันดาเจ้า ผมแอกเคียง เดนอ โอ้ย นอพ่อ
ว่าจะได้สุนทร
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ สาวในเมืองกระมากไม้ลายหล่นแต่บ่สมพ่อน้ำเสมอบางหายาก สุนทรจะบ่ได้อยากได้ลูกได้เมียดอกพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สุนทรเอ้ย การที่เป็นกษัตริย์สร้างคลองป้างตุ่มไผ่ มีปีกขวากันบ่มีปีกซ้ายสิบินได้บ่จากใดลูกเอ้ย พ่อว่าเจ้านะสมควรที่เอาลูกเอาเมียเป็นฟังเป็นฝาแล้ว ในเมื่อ ลูกของเฮานะ ว่าท่านมักท่านหักไผ
อามาตย์พวกเจ้าว่าเคยพาสุนทรไปเที่ยวเล่นสาวบ่
เสด็จ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ตั้งแต่เกิดได้ยายมาบนท่านใดพาองค์ชายไปเที่ยวเล่นสาวทางไหนจ้าเที่ยดอกพระเจ้าค่ะ
เอาคือบางสันเนาะ
แต่ว่าคันองค์ชายอยากได้ลูกไงเมีย มันเบิ่งบ่อยากมันเอาบ่อยากดอกพระเจ้าค่ะองค์ชาย
มันเบิ่งจังไดแล้วอามาตย์
เอาแต่คำสุภาษิตเพิ่นก็ยังบอกไว้ว่า ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่น่ะเด้พระเจ้าค่ะองค์ชาย
โอ้ย ห้าขวบปากอามาดเว้ย จะมันบอกไปทั่วทีบทั่วแดนจะไหนจะมาดูวัวให้ดูหางให้ดูแม่วะนี่เมียเขาบ่ได้ว่าจังสั้น
เขาว่าจังไหนสัน
เขาต้องว่าจังซี่ ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ แต่ถ้าจะดูแน่ๆก็เปิดหีแม่มาดูเลย
อันนี้ก็ได้ว่าสุมอยู่ในเวียงในวังโดดเนาะ
เอาเข้ามาจังไหนสัน
แล้วอีกประการหนึ่งเด้อพระเจ้าค่ะ
มีอีก
การเสียเอาผู้หญิงมาเป็นนางลูกนางเมียนี่นะ ต้องสังเกตเบิ่งให้ดี บ่เป็นสิเป็นกิริยามารยาทการไปการมาการเดินการย่าง
เนี่ยจังสิ
โดยเฉพาะการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่ก็สำคัญคือกัน ตีนผมให้ลำเกียงตีนสินให้ลำเพียงพระเจ้าค่ะองค์ชาย
อามาตย์อันนี้ก็ว่าแมนอีกล่ะเพคะ
อดมา
เขาว่าจังได
สิมาตีนผมให้ลำเกียงตีนสินให้ลำเพียงมันสิได้ลูกได้ผัวน้ำเขาจะเทียบ่อย่าหนีเพคะอามาตย์ค่ะ ตีนผมให้ลำเกียงตีนสินให้เปิดเผย
มันขีดผ่านโรงงานไก่
เอาละเอาละ พวกเจ้าจะเมามั่วเบาเล็ดเบาหัวอยู่นี่ คุณเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
เมื่อนี้นะ ให้พวกเจ้านะ พาสุนทรโอรสของเรานี่
ให้เขาไปตีข้องล่องเปล่าให้สาวร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองเขามาประกวดสตัวลูกเขาน่ะ
เอาจังสันติแม่ประกอบ
จากเทือเสด็จพี่
เสด็จพ่อ บอกแบบนี้เรียกส้นสันบรรณาบอกเพคะ
บ่ได้เรียกเลย
เอาสาวสวยที่สุดในโลกในกี่
ในโลก
ในโลก
เอาว่าเผามึงบ่อนให้โลกหัน อากาสันก็เฝ้าไปสักขันอามาตย์
เอาจังสันเด้ออามาตย์
ไปหาตีคอกรอเป้ารอเอจิตหัวเมืองเด้อ เพื่อที่สาวงามที่สุดเขามาเลือกเนื้อคู องค์ชายของเรานะมาหักผู้ใดเราก็จะแต่งตามใจลูกไปทางสั้นอย่ามัวรอสาออกเดินทางเลยทาง
แม่นแล้วไปค่ะยุ่งโขมมอมสัน
เสด็จพระเจ้าค่ะ